ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีต่อแบตครับ จากบิ๊กไบค์ Mitbike จักรยานครับ มาดูวิธีต่อแบต ตามเราอุปกรณ์ที่ใช้นี่มีไขควงตัวหนึ่ง ไขควงแล้วเราก็ไขคันน็อต
คลายน็อตออกนะ
ไขน็อตออกก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันจะมีสายไฟอยู่ข้างในนะครับ อุปกรณ์นี่ จะมีสายไฟ3เส้น ต่อ แล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่ หันเข้าหากันก็ได้เพราะว่ามันสายมันสั้น สายไฟมันสั้นก็ต้องหันเข้ากันอย่างนี้
เรียงสลับเนาะ
ครับเรียงสลับ แล้วเราก็จับคู่ครับ <coughs> เอาแดง นี่มาหาน้ำเงิน ตัวนี้ก็ น้ำเงินมาหาแดงตัวนี้ แล้วก็แดงตัวนี้ มาหาน้ำเงินตัวนี้ครับ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะจบที่ แดงแดงอยู่หม้อหนึ่งน้ำเงินอยู่หม้อหนึ่งครับ สำหรับใส่สายไฟที่จะพ่วงเข้าต่อใส่รถนี่ครับ นี่เราก็แดงมาใส่นี่
แดงคู่แดง
แดงคู่แดง ดำคู่น้ำเงินนี่ครับ ก็จบก็แล้วก็ปิด นอกนั้นเราก็ไปเสียบกับเข้ากับตัวรถครับตัวนี้
ไหนขอดูแบตหน่อย